โอ้โห ก็ถือว่าดิ่งสุดๆเลยนะ ขาลงครับเซอร์ไพรส์ครับโอนาน่าเดอะตุงเนี่ยหลุดหมอผีลุยแอฟคอนนะครับโอ้โหงามไส้เลยแบบนี้ครับ นักเตะรู้สึกยังไงครับล่าสุดครับมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับเดอะตุงโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูของแมนยูเจอปัญหาหนักนะครับถูกตัดชื่อออกจากทีมชาติแคเมอรูนหมอผีครับชุดที่ไปลุยศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นอย่างน่าประหลาดใจ โอนาน่าเนี่ยถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับแทรบซอนสปอร์ในทีมตุรกีซีซั่นนี้หลังหมดอนาคตในทีมของรูเบนอโมริม การถูกตัดชื่อออกจาก ทีมชาติแคเมอรูนของมือกาววัย29 ปีอย่างโอนาน่าสร้างความประหลาดใจอย่างมากครับเนื่องจากเขาได้รับการคาดหมายว่าจะติดทีมชาติไปแข่งขันรายการนี้ที่โมร็อกโกซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ ไบรอัน เอมบรูโมกองหน้าของแมนยูแล้วก็คาร์ลอส บาเลบากองกลางของไบรตันซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมด้วยค่าตัวมหาศาลครับเป็นนักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่ยังมีชื่อติดทีมหมอผีตามปกติ การประกาศรายชื่อทีมชุดนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกับที่สหพันธ์ฟุตบอลแคเมอรูนสั่งปลดมาร์คไบรซ์นะครับผู้จัดการทีมซึ่งเหลือเวลาเพียง 3 สัปดาห์ก่อนที่พวกเขาจะพบกับกาบองนัดแรกในแอฟคอนโดยที่ เข้ามาคุมทีมแทนที่ก็คือเดวิดปากูนะ เดอะตุงโอนาน่านะครับติดทีมชาติแคเมอรูนไปแล้ว 53 นัดลงเล่นเต็ม 90 นาทีในเกมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่พ่ายแพ้ต่อคองโกไป 1-0 เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งทำให้ความหวังในการแข่งขันฟุตบอลโลกปีหน้าของพวกเขาต้องสิ้นสุดลงนะครับ เขาลงเล่นให้แทรบซอนสปอร์ไปแล้ว 10 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาแบบยืมตัวจากแมนยู โดยเก็บได้ 3 คลีนชีตนะฮะ ก็ถือว่าโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยครับขาลงสุดๆครับเซอร์ไพรส์หลุดแบบน่าประหลาดใจสำหรับเดอะตุงโอนาน่า ไม่ได้ติดทัพแอฟคอนนะครับโอ้ แบบนี้นักเตะเอายังไงครับเนี่ย เดี๋ยวจะมีประเด็นอะไรตามมาหรือเปล่าครับระดับโอนาน่านะ ระดับเดอะตุงนะครับหลุดได้ยังไงครับทุกคน นี่ครับไม่รู้ครับแต่หลุดไปแล้วครับไม่ได้ไปลุยแอฟคอนครับ มีแต่เอ็มโบรโมแล้วก็คาร์ลอสบาเลบาที่ยัง มีเหมือนเดิมนะครับแต่พอเปลี่ยนกุนซือเสร็จปุ๊บนะครับปลดเสร็จปุ๊บ โอนาน่าหลุดเลยนะครับเดอะตุงของฉันยังไงดีครับยังไงดี ยังแสบเลยครับเดอะหมุนอันโตนี่ครับไปยั่วแฟนบอลเซบีย่าเผาขนนะครับ เนี่ยครับเห็นภาพเดอะหมุนไหมครับ อยู่บนอัฒจันทร์แบบเนี้ยนะฮะ เดอะหมุนอันโตนี่นะครับปีกบราซิลของเรอัลเบติสครับถูกจับภาพขณะยั่วยุแฟนบอลเซบีย่าบนอัฒจันทร์ในเกมดับเบิลแมตช์แห่งแคว้นอันดาลูเซียครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอันโตนี่ครับติดโทษแบนครับหลังถูกไล่ออกจากสนามเมื่อสัปดาห์ก่อนอย่างไรก็ตามเขาเข้าไปเชียร์เพื่อนร่วมทีมอยู่บนบ็อกซ์ VIP ครับในเกมเบติสเนี่ยบุกชนะเซบีย่า 2-0 ภาพที่ถ่ายจากอัฒจันทร์เผยให้เห็นว่าเดอะหมุนอันโตนี่นะครับกำลังทำให้แฟนบอลเจ้าบ้านเนี่ยเดือดดาลด้วยการฉลองประตูชัยแบบฉลองประตูเยาะเย้ยแฟนบอลที่นั่งอยู่ด้านข้างของเขาอย่างเกรี้ยวกราดนะครับ ก่อนจะถูกตอบโต้ด้วยการขว้างปาขวดแล้วก็สิ่งของอื่นใส่ แม้แอนโทนีครับจะทำผลงานได้ดีในสเปนครับยิง 15 ประตูจากอีก 8 ประตูจาก 39 นัด ก่อนจะมาโดนใบแดงในลีก แล้วก็เกือบโดนไล่ออกในเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ เขายอมรับว่าเสียใจที่พลาดลงเล่นดับเบิลแมตช์นัดสำคัญนัดนี้นะครับ ไปยั่วยุแฟนบอลเซบีย่าแบบเผาขนแบบนั้นนะครับเขาก็ปาขวดปาสิ่งของใส่ ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับอย่าทำแบบนี้เลยนะแต่ก็เป็นอารมณ์ของเกมดับเบิลแมตช์ด้วยนะแต่อันนี้ก็มันเผาขนเกินไปนะมันใกล้เกินไปนะครับและตัวเองยิ่งเป็นนักเตะด้วยนะฮะก็ไปยั่วยุบนอัฒจันทร์ box VIP ใส่แบบนี้พอแฟนบอลเซบีย่าเห็นเนี่ยบางทีก็เกิดอาการไม่พอใจจริงๆนะครับ มันก็มีหลายประเด็นนะที่ต้องหยิบยกแล้วก็ต้องควบคุมนะควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับ เข้าใจแล้วว่าชัยชนะเนี่ยมัน เขาเรียกอะไรมันเห็นแล้วมันดีกว่าเนาะแล้วก็ อารมณ์มันก็จะฮึกเหิมกว่าแต่ถ้าเจอบ่อยๆเนี่ยมันก็จะยั่วยุไปแบบแตกหักได้นะครับ ไม่เห็นอนาคตครับเจมส์ แทรฟฟอร์ดออเตกาหนีสำรองแมนซิตี้ในปีใหม่นี้ครับอาจจะต้องไปแล้วแหละ สถานการณ์ในทีมแมนซิตี้เนี่ยกลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อมีรายงานว่า2นายทวารอย่างเจมส์ แทรฟฟอร์ดแล้วก็สเตฟานออเตกาครับพร้อมพิจารณาย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวหรือว่าตลาดมกราคมนี้หลังบทบาทในทีมเนี่ยลดลงแบบน่าใจหาย เจมส์ แทรฟฟอร์ดเนี่ยย้ายกลับมาแมนซิตี้ไม่นานนะด้วยค่าตัวมหาศาล27ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้เองครับพร้อมคำการันตีว่าเขาจะได้โอกาสเป็นมือหนึ่งแทนที่ของเอดิสันแต่สุดท้ายแผนทั้งหมดต้องพังลงครับเมื่อจารุจิดอนนารุม่าถูกดึงมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงในวัน deadline และยึดตำแหน่งตัวจริงทันทีทุกเกมพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลครับซึ่งเคยตามจีบเจมส์ แทรฟฟอร์ดก่อนจะถูกซิตี้ปาดหน้าคาดว่าจะกลับมาเปิดศึกล่าตัวอีกครั้งในเดือนหน้าขณะที่สเตฟานออเตกาซึ่งปัจจุบันครับร่วงไปเป็นมือ4ของทีมแล้วก็ต้องการย้ายทีมเช่นกันจนซิตี้เนี่ยต้องคิดหนักเรื่องโครงสร้างผู้รักษาประตูชุดใหญ่นะครับ เจมส์ แทรฟฟอร์ดครับหวังใช้การย้ายมาแมนซิตี้เนี่ยเป็นทางลัดชิงตำแหน่งมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษของจอร์แดนพิกฟอร์ดแต่การไม่มีโอกาสลงเล่นอาจจะทำให้เขาหลุดจากแผนของกุนซืออย่างโทมัสทูเคิลยืนยันว่านักเตะเนี่ยต้องได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ฉะนั้นของแมนซิตี้กำลังเตรียมลุยเกมเยือนฟูแล่มโดยหากคว้าชนะจะไล่จี้อาร์เซนอลเหลือเพียง2คะแนนแต่ก็ต้องลุ้นดอนนารุม่าที่อยู่บนเส้นแบ่งแบนหลังสะสมใบเหลืองถึง4ใบโดย3ใบเนี่ยมาจากการโวยผู้ตัดสินซึ่งอาจจะทำให้เขาเป็นนายประตูคนแรกในบริษัทพรีเมียร์ลีกที่โดนแบนเพราะสะสมครบ5ใบก่อนรีเซ็ตปีใหม่นะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้พูดคุยกับเรื่องพฤติกรรมของลูกทีมรายนี้ก็คือดอนนารุม่าเขาบอกว่า เขาโดนไปหลายใบแล้วมันก็ตามนั้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าพูดสั้นๆ ถึงนายทวารคนเก่งของทีมก็อย่างจารุจิดอนนารุม่านะครับ ก็รอติดตามแล้วกันครับโอ้โหก็ถือว่าไม่เห็นอนาคตนะครับ เจมส์ แทรฟฟอร์ดเพิ่งย้ายมาได้5เดือนครับไม่มีโอกาสได้โชว์ผลงานเลยตั้งแต่ดอนนารุม่ามาครับ ยึดมือหนึ่งไปหมดครับหวังว่าจะใช้เป็นทางลัดเพื่อที่จะสู้ จะสู้แย่งมือหนึ่งพิกฟอร์ดในทีมชาติอังกฤษแต่สุดท้ายไม่ได้โชว์ผลงานครับ โอ้แผนพังหมดนะตั้งแต่ดอนนารูมามายึดมือหนึ่งยาวแล้วออเตก้าก็ตกไปเป็นมือสี่ แบบนี้ก็ต้องมองหาสโมสรใหม่หาโอกาสลงเล่นใหม่นะครับอ่ะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะรอติดตามครับจะย้ายไปไหนในช่วงตลาดหน้าหนาวรอดูข้อเสนอด้วย